ร้านกาแฟบนเกาะช้าง The Coffee Home มีห้องพักด้วย 950 บาทเอง ถึงจะไม่มีเนื้อหาดแต่จุดถ่ายรูปน่าสนใจใช้ได้เลย ราคาเริ่มต้นที่ 40 บาทครับ นี่ดูเอา นี่จุดถ่ายรูป ตรงนี้ก็พอได้ มุมนี้เป็นไง มุมนี้เป็นไงครับ สวยเลยเห็นไหม เดี๋ยวลองมาชิมกัน คาปูชิโน่ปั่น รสชาติมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง อร่อย ไม่ค่อยหวาน ไม่เหมือนใครดีนะฮะ เจ้าของสวยด้วย แต่ว่าเหมือนจะชอบผู้หญิงเนาะ เอ๊ะ เกี่ยวกันไหมเนี่ย เวลาเหลือ ถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกสักนิดนึง ตอนนี้ไม่มีแดด ถ้ามีแดดก็คงสวยอยู่ มีคันหินด้วย เป็นร้านหนึ่งที่น่าแวะ อยู่ทางฝั่งซ้าย เกาะช้างเลี้ยวซ้าย เป็นร้านหนึ่งที่ควรแวะครับผม โอเคครับ ไงก็จบคลิป อย่าลืมมาทานกันนะครับ
Make a cup of coffee.